2 3
พี่ชนะโอ๊ยมันขึ้นหลังคาไปแล้วเราไปดาดฟ้ากันไหม
นั่นเราไปดาดฟ้า
ไป
ไปเอง
เฮ้ยยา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 
หายไปไหนกันเด็กๆอองตองอิงติง ยาย่าวินเนอร์4 อันอองตองอิงติง ไม่อยู่ ไปไหนกันก็ไม่รู้ หายไปไหน
อุ้ยอะไรอ่ะ สีเขียวสวยอ่ะอุ้ย พี่เราออกไปเล่นด้านนอกกันปะ
ไป
นี่
ได้มาแล้วใครองกว่าชนะนะใครองกว่าชนะนะ
ฮะ
ใครโยนสูงกว่าชนะ
โยนสูง
1 2 3
พี่ชนะ
ดูนะดูนะดูนะ
เฮ้ยเราไปตกบ้านอื่นนะ
1 2 3เฮ้ยผมวิ่งไหนเนี่ย
1 2 3
มันชนกันมันแตกเลยเนี่ย
จริงเหรอแตก
เรียบร้อย
เฮ้ยมันเล่นได้อยู่ ลองดูนะ ลองดิ
มันอาจจะตรงใบพัดก็ได้ว่ะ
เฮ้ยตองมาเล่นได้ดู ลองดูนะมา1 2 3
ได้ผมแตกสลายครับ
เฮ้ยมันเล่นได้อยู่ ถ้ามันยังมีไอ้นี่มันก็เล่นได้
ไหน
ดู1 2 3เฮ้ยได้
1 2 3
เฮ้ย ลงหลังคา ลงหลังคา
1
อย่าเพิ่ง
อยู่ไหนอะ
ชนไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยเราไปเลยเราทำไงอะ
ของนี้ตกไปละครั้งหนึ่งนี่นะ
ไปจริงเราเหลือกันสองคนแล้วเล่นกัน
โอ้เล่นเลย
โอ๊ยมันขึ้นหลังคาไปแล้วเราไปดาดฟ้ากันไหม
นั่นเราไปดาดฟ้า
ไป
ขึ้นดิขึ้นดิพี่ไม่ได้
ดิ
เร็ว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 
เราจะโยนเลยป่ะ
แล้วจะเอาไงเนี่ย แป๊บพี่ว่าลูกบอลไม่ช่วย
เราจะทำยังไง
พี่ไปเอง
ไป ยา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 
โอ๊ยเจ็บเจ็บรัดคอ
เฮ้ยแต่ว่ามันเดี๋ยวมัน
พี่วินนะ
มันอันตรายไม่เอา
อุ้ยมันบุ๋มด้วย
เห็นไหมพี่วินอย่า
เฮ้ยปล่อย
ไม่มันเดินไปไม่ได้พี่วินนะพี่วินพี่วิน เฮ้ย อย่า อย่า มันหมูพี่วินนะมันหมู
เจ็บ
ขึ้นมา
หาในบ้านก็ไม่เจอไปไหนกันอองตอง อิงติงอองตอง อิงติง เดี๋ยวเจอแล้วจะตีให้เลยเนี่ยหายไปไหนเนี่ยอองตอง อิงติง ยาย่า วินเนอร์
เมื่อกี้ได้ยินเสียงไม่รู้ป่ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแม่ไหม
ไปโยครับ
แม่ ไปอยู่
ไปโยครับ
ค่ะ
ไปโยครับ
ไหนแม่ ไหนแม่ไปอยู่ค่ะ
ไปโย
แม่ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงว่ายูนะ
แต่ไม่เห็นนะ ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นหยุดอยู่กับที่ห้ามไปไหนอยู่ตรงนั้นเลยนะ อย่าไปไหน หยุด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 
โอ้ย บักหน่อย โอ้
โอ้ยแม่
ย
จะไล่เข้ามาทำไมอะกำลังจะเก็บของเล่นเลยอะเก็บไม่ได้เลยอะ
เออใช่ของเล่นยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอ่ะ
เสียดายของ
แล้วเราจะเก็บยังไงอ่ะ
พี่จะไปรู้ไหมล่ะก็แม่บอกว่าให้เข้ามาด้านในบาทอะ
ไม่ต้องเก็บแล้วมั้งไปยูไม่ให้เก็บแล้วอ่ะ
เหนื่อยอะตามหาเด็กๆเนี่ยเหนื่อยจริงๆเลยขึ้นมาได้ยังไงบนดาดฟ้าแบบนี้
เดินขึ้นมาครับ
แม่บอกว่าไม่ให้ขึ้นที่สูงใช่ไหม แล้วขึ้นมาทำอะไรกัน
ก็ของเล่นมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็ของเล่นมันตกอะครับมันอยู่บนท้องฟ้าเลย
เอาลูกบอลมา
ฮะ
แบมือมา
โอ้ยตีด้วยลูก
หนูไม่มีมือไม่เอา
ยาย่ามา หนึ่งสอง
แม่ติงพิการทางแม่ติงไม่มีมือ
มา มา
ติงไม่มีมือติงพิการ
โอ้ยเจ็บ
ทุกคน รู้ไหมว่ามันอันตราย เวลาอยู่ที่สูงเนี่ยมันมีโอกาสที่เราพลาดพลั้งตกลงไปนี่เสียชีวิตเลยนะ
เหรอคะ
ใช่
รู้แต่ว่ามันอยากเล่นของเล่นไง
ปล่อยไปเดี๋ยวไปซื้อใหม่ ไป
อะไร20 บาทเลยนะ
ไปลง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 กลับกลับ
ตังอยู่
เด็กๆคะ เวลาจะเล่นอะไรนะคะ มีข้อควรต้องระวังนะ ห้ามขึ้นที่สูงโดยที่ไม่มีผู้ปกครองอยู่เด็ดขาดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นความอันตรายนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่การแสดงนะ
ใช่ค่ะ
จริงๆในพื้นที่การถ่ายทำอะค่ะ มีผู้ใหญ่อยู่ตลอดเวลานะคะ
ใช่ค่ะ เราไม่ได้อยู่กันเอง4 คนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย